รวมลุคสุดต๊าชขวัญอุษามณี สวยบาดใจในเกมรักเกมพยาบาท นางเอกหน้าบาร์บี้ ขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์กำลังจะมีผลงานละครให้แฟนๆ ได้ติดตามกันในเรื่องเกมรักเกมพยาบาท ทาง PPTV HD ช่อง 36 ที่สนุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แถมความสวยของสาวขวัญแต่ละฉากแต่ละตอนก็สะดุดตา เปล่งปลั่งออร่าสะกดใจแฟนๆ และวันนี้เราจึงได้มัดรวม costume สุดปังแต่ละชุดของสาวขวัญในละครในแต่ละฉากมาทำให้ใจสั่นรัว บอกเลยว่าทั้งเผ็ดแซ่บทั้งเท่หมดสวยหวานก็งานดีไร้ที่ติ คนอะไรสวยเป๊ะโดนใจทุกมุมจริงๆ เอาเป็นว่าจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย